โครงการระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนและระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยเสนอสารคดีชุดจากต้นน้ำสู่ปลายน้ำ
ต้นน้ำต้นน้ำเมื่อวานเราได้ยินพ่อคุยกับลุงกำนันเรื่องประเทศไทยจะสร้างระบบระบายน้ำต้นน้ำรู้ไหมว่าระบบระบายน้ำที่ว่านั้นมันคืออะไรทำไมต้องสร้างแล้วประเทศไทยไม่เคยมีระบบระบายน้ำมาก่อนได้ไงแล้ว
ใจเย็นๆก่อนปลายน้ำทีละคำถามก็ได้
ก็ปลายน้ำอยากรู้นี่
งั้นย้อนกลับไปปี 2554 ซึ่งเป็นปีที่ประเทศไทยของเราเกิดมหาอุทกภัยครั้งที่รุนแรงที่สุดและจัดเป็นภัยพิบัติที่สร้างความเสียหายมากที่สุดเป็นอันดับ 8 ของโลกซึ่งสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยได้รับความเสียหายมากจากน้ำท่วมครั้งนี้เพราะในอดีต 50 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยไม่ได้มีการเตรียมระบบการป้องกันน้ำท่วมขนาดใหญ่ไว้หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือประเทศไทยไม่เคยมีระบบระบายน้ำเมื่อเกิดน้ำท่วมขนาดใหญ่เราจึงนำระบบส่งน้ำของกรมชลประทานมาใช้แก้ปัญหาแต่ระบบส่งน้ำที่ว่านั้นเราใช้เพื่อการส่งน้ำเข้าพื้นที่ทางการเกษตรเป็นหลักใช้ส่งน้ำให้ประชาชนได้ใช้กันไม่ได้ใช้เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมจึงไม่เกิดประสิทธิภาพเท่าที่ควรดังนั้นรัฐบาลจึงมีโครงการระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนและระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยเพื่อวางระบบบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนป้องกันบรรเทาและลดผลกระทบจากอุทกภัยในอนาคตมีการจัดทำแผนงานต่างๆเพื่อสร้างระบบระบายน้ำที่ประเทศไทยไม่เคยมีมาก่อนเช่นทำทางน้ำหลากที่เรียกว่าฟลัดเวย์สร้างแก้มลิงและอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำเพื่อให้น้ำมีที่อยู่และมีที่ไปรวมทั้งมีการฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าและดินเพื่อให้เกิดระบบนิเวศที่สมดุลแผนงานเหล่านี้นอกจากจะแก้ปัญหาอุทกภัยได้แล้วยังช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งได้อีกด้วยนะ
ถ้าประเทศไทยมีระบบระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมเมืองอีกแล้วละสิดีจังปลายน้ำไม่อยากเดินลุยน้ำไปเรียนอีกแล้วล่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกบอ.